คุณสบายอะไรอยู่
คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงช่วงทันโลกทันธรรมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสามเณรปัญญาปีที่สามที่เริ่มโดยคุณสุภชัยเจโรนนท์นะครับ คณะผู้บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของกลุ่มทรูนะครับ คุณผู้ชมครับทางโลกนะครับเป็นการใช้ชีวิตที่เราใช้อยู่ประจำวัน แต่ทางธรรมนะครับก็เป็นอีกชีวิตหนึ่งที่เราสามารถที่จะเข้าถึงได้ มุ่งจุดมุ่งหวังของการทำโครงการนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้พุทธศาสนิกชนรวมถึงประชาชนทุกคนโดยเฉพาะน้องๆหนูๆเด็กๆนะครับเข้าถึงธรรมะได้ง่ายขึ้นเข้าถึงธรรมะได้มากยิ่งขึ้นวันนี้นะครับการสนทนากับพระอาจารย์นะครับจะเป็นการมองทางโลกโดยผ่านมุมมองของทางธรรม พระอาจารย์ครับ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาวันที่เก้า เป็นข่าวสลดเป็นข่าวใหญ่โตมากเลยนะครับพระอาจารย์ครับเป็นข่าว ที่มีลูก ฆ่าพ่อแม่รวมถึงน้องชาย หลังจากนั้นไม่กี่วันครับคุณผู้ชมไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะครับพระอาจารย์ในวันที่สามเมษายนก็มีข่าวลักษณะอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งโดยที่เป็นน้องชายฆ่าพ่อฆ่าแม่และฆ่าพี่ชาย มันสะเทือนใจมากครับพระอาจารย์ครับเราสามารถที่จะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น จากทางธรรมยังไงบ้างครับพระอาจารย์
<coughs> เรื่องนี้เนี่ยพระอาจารย์เองก็สะเทือนใจนะ
ครับ
คือมันเพิ่งเกิดเดือนที่แล้วใช่ไหม
ครับ
เดือนนี้มาอีกแล้ว
ไม่ถึงเดือน
แล้วกรณีหลังเนี่ย รู้สึกจะใหญ่กว่าอีก
ครับ
พระอาจารย์ก็มองว่าสิ่งนี้สะท้อนสองสามเรื่อง
ครับ
คือเราไปดูแรงจูงใจทำไมเขาทำ ลูกคิดว่าทำไมลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้
อืม
โดยไตร่ตรองไว้ก่อนด้วยซ้ำ
ครับ
ในฐานะวัยรุ่นลูกคิดว่าเพราะอะไร
อืม คือ ถ้าถ้าถ้าพระอาจารย์ถามผมตัวผมเองผมคิดไม่ออกจริงๆนะฮะว่า
นะ
ทำลงไปได้อย่างไรสำหรับตัวผมนะฮะ
นี่พระอาจารย์พระอาจารย์ก็ตอบลำบาก คือหนึ่ง เอาง่ายๆนะ
ครับ
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่เราก็มองว่าผิดจนไม่รู้จะผิดยังไงแล้วอะศีลข้อที่หนึ่งท่านก็บอกว่าไม่นะ
ครับ ครับ
และนี่คุณฆ่าใครอะ
บุพการี
บุพการี
อืม
เราต้องมาดูว่า สภาวะจิตใจของคนที่ทำเช่นนั้นเนี่ยเป็นสภาวะจิตใจแบบไหน ความโลภอย่างเดียวพอไหมลูก
อืม
พอไหมที่จะทำให้คนฆ่าพ่อฆ่าแม่เป็นแรงจูงใจได้ไหม
มันก็ยังมันก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ถึงขนาดนั้นนะฮะว่าโลภอย่างเดียว
นะ คือโลภล้วนๆเลยเนี่ยแล้วฆ่าพ่อฆ่าแม่เลยพระอาจารย์ว่ามันก็น่าจะยัง
ฮะ
พระอาจารย์มองว่ามันน่าจะมีอะไรที่ลึกกว่านั้น
ครับ
คำถามคืออะไรที่ลึกกว่านั้น
อืม
พระอาจารย์มองว่า หนึ่งมีปัญหาครอบครัว คือมันมันต้องมีเชื้อนะ
ครับ
มันต้องมีเชื้อกลุ่นๆระดับหนึ่ง จะมากจะน้อยอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
สอง แรงจูงใจคือแน่นอนความอยากได้เงินได้ทองได้มรดกนะ นะ เป็นเรื่องของโลภแน่นอน
ครับ
แต่สามจิตที่คิดลงมือเนี่ยมันต้องเป็นโทสะ ความโกรธนะความโกรธ
อืม
แต่ยิ่งกว่านั้นคือแรงจูงใจ ฝ่ายโลกโลก ทุกวันนี้เรา
ครับ
เราอยู่ในสังคมยุคอะไร
อืม
บริโภคนิยม
ครับ
เยาวชนคนรุ่นใหม่ของเรานะอยากได้อยากมีอยากเป็นสารพัด เพราะเขาถูก ยั่วให้อยากแล้วหลอกให้ซื้อ ไปดูดิเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเราทุกวันเนี่ย
อืม
ในแต่ละโรงเรียน
ครับ
อ่ะลูกเดินเข้าไปแล้วไปถามดูใครไม่มีโทรศัพท์มือถือ
น้อยแล้วครับตอนนี้ <chuckles>
แม้กระทั่งโรงเรียนหลังเขานะ
ครับ
มีวันหนึ่งพระอาจารย์ไปแจกผ้าห่ม
ครับ
พระอาจารย์สังเกตดูโอ้โหนี่ไกลปืนเที่ยงมากเลยนะ
ครับ
แต่เด็กทุกคนนะ มีโทรศัพท์ยี่ห้อหรูๆทั้งนั้น
ครับ
ลูกเห็นไหม
ครับ
พระอาจารย์คิดว่าแรงจูงใจเนี่ยประการหนึ่งมาจากการที่เราอยู่ในสังคมบริโภคนิยม
อืม
คืออยากได้ข้าวอยากได้ของอยากได้วัตถุมาเป็นส่วนหนึ่ง ในการ แสดงออกซึ่งตัวตนหรือตัวกูของกู คือถ้ามีโทรศัพท์
ครับ
รุ่นนี้แล้วเพื่อนมีรุ่นนี้
ครับ ครับ
ถ้าสู้เพื่อนไม่ได้ชักเรียนไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะ
อืม
น้อยเนื้อต่ำใจเห็นไหม
อืม
เด็กจำนวนมากเลยไปต่อรองกับพ่อกับแม่ว่าถ้าได้เกรดดีๆขอนะ
ครับ
ขอเทคโนโลยีรุ่นใหม่ ขอโทรศัพท์รุ่นใหม่
ครับ
แม้กระทั่งพระอาจารย์เพิ่งปิดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนไป
ครับ
สองร้อยสามสิบกว่ารูป นะเราก็ทำวิจัยแหละ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีเด็ก ไม่น้อยกว่าสิบคนในบรรดาสองร้อยคนเนี่ยนะมาเพราะว่าสัญญากับพ่อแม่ว่าถ้าจบโครงการนะ
ครับ
ต้องได้เทคโนโลยีชิ้นใหม่แล้ว
เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนอย่างงี้นะ
เชิญพรแต่พอมาที่นี่ปั๊บเราสอนพระคุณพ่อพระคุณแม่เลยว่าลูกเอ๋ยพ่อแม่ให้ชีวิตมาเนี่ย ยังไม่พออีกเหรอลูกลูกจะขออะไรมากไปกว่านี้อีกเหรอ พอจบโครงการปุ๊บเด็กๆแต่ละคนที่มีเงื่อนไขแบบนี้
ครับ
ประกาศเลย ไม่มีแล้วเทคโนโลยีไม่เอาอะไรทั้งสิ้นเพราะเขาได้เรียนรู้จากพระคุณพ่อพระคุณแม่แล้วว่าสิ่งที่พ่อแม่ให้มาคือชีวิตน่ะ
ครับ
มันสูงจนไม่รู้จะสูงค่ายังไงแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ขออะไรจากพ่อจากแม่โดยไม่จำเป็นอีก
อันนี้เป็นการเติมธรรมะ เข้าไปในจิตใจของเด็กกลุ่มนี้หรือเปล่าครับพระอาจารย์
ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่พระอาจารย์ต้องการจะบอกว่าก็ที่เด็กมันอยากได้โน่นอยากได้นี่อยากได้เงินอยากได้ทองจนลืมหน้ามืดตามัวฆ่าพ่อฆ่าแม่ไปหมดเลยเนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่าเขาขาดสิ่งนี้ไง เขาไม่รู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตนะ คือตัวชีวิต และใครให้ชีวิตนี้มาคุณพ่อคุณแม่ไง คุณไม่รู้หรือว่าพ่อแม่ให้สิ่งสูงค่าที่สุดกับคุณมา
อืม
แล้วคุณยังไปทำลายท่านอีก เห็นหรือยัง อะไรที่ขาดไปในมิติของเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเรา
อืม ครับ
ประการหนึ่งก็คือ ขาดคุณธรรม อีกประการหนึ่งถูกกระตุ้นเราด้วยสิ่งแวดล้อมในสังคมยุคยุคทุนนิยมบริโภค
ครับ
ที่เราประเมินคุณค่าของคนกันด้วยการถือครองวัตถุและความมั่งคั่ง
ครับ
ทำให้คนอยากได้ความสำเร็จอยากได้เงินอยากได้ทองโดยไม่คำนึงถึงคุณภาพของความสำเร็จ
ครับ
คือต้องการความสำเร็จโดยไม่คำนึงถึงคุณภาพของความสำเร็จ ต้องการเงินโดยไม่คำนึงถึงคุณภาพของเงิน เห็นไหม
อืม
ฉะนั้นทำยังไงล่ะจะรวยทางลัดก็เอาหมดแม้กระทั่งฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็ยอม
อืม ครับ ครับ ครับ
นี่ฉะนั้นประการหนึ่งเป็นเพราะว่าอะไรหนึ่งสังคม
ครับ
สิ่งแวดล้อมของเขา
ครับ
พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดนะ ยังเวเสวเตตาทิโส
ครับ
แปลว่าคบคนเช่นใดก็จะกลายเป็นคนเช่นนั้นนี่คือทฤษฎีสิ่งแวดล้อมเชิงพุทธเลย เด็กเขาแวดล้อมอยู่กับอะไรค่านิยมแบบไหนอ่ะ
ก็จะเป็นอย่างนั้น
ก็จะเป็นอย่างนั้นไงคือค่านิยมที่รายล้อมอยู่เนี่ยมันเป็นวัตถุนิยมบริโภคนิยมหมดเลย
ครับ ครับ
ฉะนั้นใครก็ตามมาทำท่าสนใจธรรมะนี่เชยเลยนะ เพื่อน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 ขึ้นเสียงสูงเลย
คนอย่างนั้นใช่ใช่ครับใช้คำนั้นแหละพระพระอาจารย์เชยต้องต้องบอกว่าเชยเลยนะ
มีลูกศิษย์ ใช่ เชยเลยมีลูกศิษย์คนหนึ่งมามาที่วัดนะ
ครับ
แล้วกลับไป ถ่ายรูปคู่กับหนังสือธรรมะ
ครับ
ไปเล่าให้เพื่อนฟัง เนี่ยฉันไปวัดมาเพื่อนขึ้นสูงไปวัด ขึ้นเสียงสูงทุกคนเลย เห็นไหม
เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่อะอะไรอะ
เออมันมัน
เอาไปแล้วอะไรเงี้ย
มันเอามัน ยังเธอเนี่ยนะไปวัด เห็นไหม นี่มันสะท้อนว่าเขาไปทำดีมานะเขาไม่ได้ทำอะไรเลวร้ายเลยนะ
มันเป็น ครับ
ไปวัดกลายเป็นเรื่องประหลาด เข้าผับเข้าบาร์ไปเที่ยวดื่มกิน
อันนั้นถึงถูกต้อง
ปกติคุยปกติน้ำเสียงปกติมากกลายเป็นว่านี่ทำเลวนะ
เออ
<laughs> ปกติทำดีเนี่ยประหลาด
ฮะ ครับ เออขออนุญาตพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์เคยเคยได้กล่าวไว้ว่า
เห็นไหม อืม
ลูกๆเหมือนเป็นกระจกเงา
อือฮึ
ของคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงอย่างที่ท่านพระอาจารย์เคยพูดเอาไว้ ในกรณีนี้คือยังไงฮะมันสะท้อนอะไรถึงพ่อแม่หรือเปล่าฮะ
ก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเราต้องยอมรับนักปราชญ์ท่านหนึ่งบอกว่าถ้าลูกเป็นบัณฑิตพ่อแม่ต้องมีส่วนหารในความเป็นบัณฑิตของลูก ถ้าลูกเป็นโจรพ่อแม่ต้องมีส่วนหารในความเป็นโจรของลูก คุณจะไปบอกว่าพ่อแม่ดีที่สุดแต่ลูกมันไม่ได้เรื่องนะ
อืม
อย่าพูดอย่างนั้น นะมันมันจะต้องมีส่วนซึ่งกันและกัน เพราะอะไรตามหลักอิทัปปัจจยตาสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีมันต้องมีที่มาที่ไปนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเรามองเรื่องนี้เราต้องมองแรงจูงใจทั้งฝั่งพ่อฝั่งแม่
อืม
ฝั่งเด็กฝั่งเยาวชนด้วย ว่าอะไรคือเหตุปัจจัยร่วมเราจะไปกล่าวโทษล้วนๆไม่ได้ถ้าเรากล่าวโทษล้วนๆเนี่ยเราจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย ฉะนั้นในกรณีเช่นนี้พระอาจารย์ก็วิเคราะห์อย่างนี้หนึ่งในกรณีของสังคมซึ่งรายล้อมตัวเด็กอยู่
อืม ครับ
เด็กเติบโตมาในสังคมที่เต็มไปด้วยค่านิยมแบบ บริโภคนิยม
อืม
นั่นคือให้ค่าให้ความสำคัญต่อวัตถุต่อเงินทองเข้าของมากมายเด็กก็อยากมีเงินทองมีเข้าของมากมายโดยไม่รอพ่อไม่รอแม่แล้ว ไม่รอการสร้างเงื่อนไขว่าเรียนเก่งแล้วได้โน่นได้นี่ฉันไม่เอาแล้วฉันหักดิบเลย
อืม
คือใช้ทางลัด
ครับ
ประเด็นที่สอง สังคมเราเนี่ยทอดทิ้งเรื่องคุณธรรมไปนานเหลือเกินลูก
ครับ
ลูกจำได้ไหม
ฮะ
เมื่อสักยี่สิบห้าปีที่แล้วการศึกษาของเราเนี่ยพุทธิศึกษา
ครับ ครับ
เรียนทางด้านวิชาการ นะ จากนั้นมีอะไรหัตถศึกษา เรียนการงานพื้นฐานอาชีพอย่างพระรุ่นพระอาจารย์เนี่ยนะเป็นผู้ชายก็จริงนะ
ครับ ครับ
ยังได้เย็บปักถักร้อยอยู่เลย
ครับร้อยอ่า
นะไม่รู้ลูกทันหรือเปล่า
ครับ มีบ้างครับ
นะการงานพื้นฐานอาชีพต้องทำโน่นทำนี่ร้อยพวงมาลัยก็ยังต้องทำ
ครับ ครับ
จากนั้นพละศึกษาออกกำลังเห็นไหมออกกำลังมีกีฬา
ครับ ครับ
แล้วสำคัญที่สุดเลยจริยศึกษา
โอ้อันนี้
จริยศึกษา
เหมือนสมัยนี้ไม่ค่อยมีนะ <chuckles>
วิชาที่สอนว่า อันนี้ดีควรทำอันนี้ชั่วไม่ควรทำการสวดมนต์ใหญ่ทุกวันศุกร์ที่เราเคยมีในโรงเรียน
ครับ ครับ
นะเดี๋ยวนี้หายไปไหน เราใช้คำว่าบูรณาการลูก
อืม
บอกว่าเอาแล้วนะเราจะไม่เรียนวิชาจริยศึกษาอย่างเป็นงานเป็นการละเพราะว่าเชยอ่ะเดี๋ยวนี้เราใช้คำว่าบูรณาการ
ครับ
integration การศึกษายุคใหม่วิชาเหล่านี้เราจะบูรณาการไปในหมวดสังคมบูรณาการเข้าไปบูรณาการแปลว่าอะไรบูรณาการ
<chuckles>
มั่ว
<chuckles> ครับ
แล้วผลของการถอดถอนศีลธรรมออกจากหลักสูตรการศึกษาเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว
ครับ
เป็นไงทุกวันนี้ เด็กรู้
อันเป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่าฮะพระอาจารย์คิดว่าเป็นจุดเริ่มต้น
พระอาจารย์มองว่านั่นมองว่านั่นเลยคือความล้มเหลวของการศึกษาไทยเมื่อวานพระอาจารย์ดูข่าวการสอบครูผู้ช่วย
ว่าสังคมทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ อืม
ถึงขั้นบางสถาบันการบางสถานที่นะ
ครับ
ต้องเปลี่ยนชุดหมดเลย
ครับ
ใส่เสื้อยืดขาวหมดแล้วใส่กางเกงวอร์มหมดคุณจะใส่เสื้อผ้าอะไรมาก็ช่างที่นี่เปลี่ยนหมด
ครับ ครับ
แล้วตรวจทียิบยังกับเข้าสนามบิน
ยิ่งกว่าสนามบินอีกนะ
ต้อง พระอาจารย์ถามว่านี่คนจะมาเป็นครูใช่ไหม
ครับ
เขาเขาคุ้มครองตัวเองไม่ได้หรือว่าอย่าคอร์รัปชันน่ะ ทำไมมันขนาดนี้แล้วอะลูก ลูกเห็นหรือยัง
ฮะ ครับ
คุณเอาจริยศึกษาออกไปจากหลักสูตรการศึกษาไทยอะแล้วคุณเห็นหรือยังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือเหมือน เหมือนว่าเราไม่มีภูมิคุ้มกันในตัวเองอย่างนี้เหรอฮะ
ถูกต้องลูกเอ๋ยการศึกษาที่สำคัญที่สุดนะ
ครับ
คือการศึกษาที่ทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถ ควบคุมสัญชาตญาณอย่างสัตว์ได้ มันโลภขึ้นมาเราไม่โลภได้ไหม กรณีนี้ฆ่าพ่อฆ่าแม่อยากได้เงินอ่ะมันโลภอ่ะโลภสัญชาตญาณอย่างสัตว์อ่ะ
ครับ ครับ
มันโกรธขึ้นมาเนี่ยเราควบคุมอย่าให้ความโกรธกระชอกออกมาได้ไหม มันหลงในยศทรัพย์อำนาจขึ้นมาเราควบคุมอย่าให้ความหลงเนี่ยทำเอาเราหน้ามืดตามัวได้ไหม การศึกษาแบบนี้เดี๋ยวนี้ในสถาบันการศึกษาพระอาจารย์ถามหน่อยว่ายังคงไว้ไหม
อืม อืม
เราแทบไม่พูดถึงแล้วโลกตอนนี้เราไปให้ความสำคัญการศึกษาในระดับสมอง
ครับ
กลายเป็นการศึกษาในหัวสมองชักไม่ปรองดองกับหัวใจแล้วเนี่ย
มันต้อง มันต้องหาจุดสมดุลให้เจอใช่ไหมพระอาจารย์
ถูกต้องความฉลาดนะโลกนะ
ครับ
ถ้าไม่มีจริยธรรมกำกับ ก็ไม่ต่างอะไรกับ ปืนที่มันอยู่ในมือโจรอ่ะ
อืม
มันจะลั่นไกใส่ใครก็ได้ทุกเมื่อ ใช่ไหม
อืม ครับครับ
เหมือนดาบที่มันเปลือยฝักอ่ะ
ครับ ครับ
มันไม่มีฝักอ่ะ
ครับ
ฉะนั้นปัญญาเป็นดังหนึ่งดาบ
อืม
จริยธรรม
อืม
นะ
ครับ
ก็เป็นดังหนึ่งฝักดาบ
ครับ
สองสิ่งนี้ต้องมาด้วยกัน ในหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยรับสั่งไว้นานมากแล้ว
ครับ
ว่าการศึกษาในอนาคตนั้นเราห่วงเหลือเกิน ห่วงว่าจะทำให้เด็กของเรานั้น เรียนรู้แต่ในวิชาการทางโลก แล้วก็ทอดทิ้งศีลธรรมจริยธรรมซึ่งจะทำให้ยิ่งเก่งก็ยิ่งโกง นี่เป็นกระแสพระราชดำรัสในพระองค์ท่านเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว คำถามจากพระอาจารย์คือทุกวันนี้มันเป็นยังไง คนเรายิ่งเก่งแล้วเป็นยังไง
อืม
ไม่ใช่แค่โกงแล้ว
ครับ
รอความสำเร็จที่สง่างามไม่ได้ก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่กันเลยเพื่อชิงทรัพย์สินเงินทองชิงมรดกกันเลย
ในกรณีของ เอ่อ ฆ่าพ่อฆ่าแม่นะครับพระอาจารย์ครับ ในข่าวที่เท่าที่ผมติดตามมานะครับ ก็ มีการพูดถึงว่าน้อยเนื้อต่ำใจ
อืม
ว่าแม่ไปรักพี่มากกว่า
อืม
พ่อไปรักพี่มากกว่า พ่อไปรักน้องมากกว่า แม่ไปรักน้องมากกว่า เลยน้อยเนื้อต่ำใจ กดดัน พ่อแม่เอาแต่ดุด่าว่า นี่คือทางโลกนะครับ เขาอธิบายว่าอาจจะเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมครับ ที่จะอธิบายได้ว่าทำไมทำให้เด็กกดดันจนถึงขั้นหนึ่งไม่ไหว
อืม
เพราะก่อนลงมือทั้ง ทั้งสองกรณี กรณีแรกนะครับ กรณีที่ฆ่า
อืม
เอ่อ พ่อแม่กับน้องชายนะครับ
อืม
เขาบอกเขาโดนด่าก่อน
อ๋อ
แล้วกดดัน แล้วก็ไปดื่มสุรา
อืม
ก็เลย ชั่ววินาทีนั้นตัดสินใจ
อืม
ลงมือเพราะด้วยความน้อยใจ
อืม
แต่ฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งก็น้อยใจเหมือนกันนะฮะ พระอาจารย์จะอธิบายตรงนี้ยังไงฮะเรื่องของความน้อยใจเนี่ย
คือเรื่องนี้เนี่ย ก็บอกตามตรงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการศึกษาที่เราละทิ้งนั่นเอง นะ คือมนุษย์เนี่ยแน่นอนเวลาโดนด่าโดนว่าโดนตำหนิติเต็งติฉินนินทามันก็ต้องเขาเรียกวัยรุ่นเขาเรียกว่าขึ้นใช่ไหมเออมันขึ้นมันขึ้นอ่ะมันขึ้นของขึ้น
ของของขึ้นของขึ้น ครับ
อ่า แต่ถ้าคุณมีธรรมะ คุณสามารถทำให้มันลงได้ไหม มันขึ้นแล้วทำให้มันลงได้ไหม นี่ไง สิ่งที่เราเติมลงไปในหมู่เณรน้อยของเราอะนะ
อืม
คือธรรมดาปุถุชนอะโดนกระตุ้นมันก็ต้องขึ้นอะ
ครับ
แต่ถ้าคุณมีธรรมะคุณจะเอาตัวเองลงให้ได้ด้วย คุณอย่ามาอ้างว่าปุถุชนมันก็มีโกรธเกลียดชิงชังเป็นธรรมดา
อ่ะนั่นคือปกติของทางโลกเราจะอธิบายอย่างนั้น
เราเรามักจะอ้างความเป็นปุถุชนเพื่อทำเลวไงแต่คุณลืมไปหรือเปล่า
<laughs> ครับ
พระอรหันต์ก็ไปจากปุถุชนนะ คุณคุณอ้างความเป็นปุถุชนเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นอริยบุคคลก็ได้แต่คนไทยเรามักจะอ้างอะไรกันนักกันหนาปุถุชนก็เป็นอย่างนี้แหละ
ถูก
คืออ้างความเป็นปุถุชนไม่จบ ถ้าจะอ้างอ้างให้หมดว่าปุถุชนก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าถ้าได้รับการศึกษาที่ดีนะ
ครับ
ก็สามารถดีกว่านี้ได้เหมือนกัน เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่าอ้างความเป็นปุถุชนเพื่อทำให้ตัวเองพ้นผิด
อืม
หรืออ้างความเป็นปุถุชนเพื่อทำชั่วได้คล่องๆอ้างไม่ครบนะเสียหายอย่างยิ่งลืมไปว่าพระอรหันต์ทั้งหลาย
อ่า
ปัญญาชนทั้งหลายคนดีทั้งหลายคนมีศีลมีธรรมทั้งหลายก็พัฒนาตัวเองบนพื้นฐานของความเป็นปุถุชนเหมือนกัน
เพราะเวลาเราทำอะไรเราจะบอก เอ้ย ฉันก็คนน่ะ
อืม
มันก็มีหลุดบ้างแหละ
ใช่
เราจะมักจะอ้างอย่างนี้แต่พระอาจารย์บอก
ใช่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ้างอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้ ต้องอ้างให้หมด
อืม
ต้องดูให้หมด
ไม่แฟร์กับธรรมะ
<laughs> ไม่ยุติธรรม
ไม่ยุติธรรมเลยขอพูดตรงๆเลย
ครับ
คุณอ้างไม่จบ
ครับ
จากนี้ถ้าอ้างไปว่าก็เพราะเราเป็นปุถุชนไงเราถึงผิดพลาดได้
อืม
แต่ก็ในทำนองเดียวกันนั่นแหละเพราะเราเป็นปุถุชนที่ผิดพลาดได้เราก็สามารถพัฒนาตัวเองได้เหมือนกัน
ครับ
จากจุดเริ่มเดียวกันไปต่ำก็ได้ไปสูงก็ได้
ครับ
ฉะนั้นน้องๆที่บอกว่าน้อยใจพ่อน้อยใจแม่เนี่ย ถ้าน้องๆเหล่านี้แววเสียงธรรมสักนิดหนึ่ง
อืม
นะสติจะบอกเขาว่าจะน้อยใจยังไงก็ตามเถอะคนนี้ก็พ่อ คนนี้ก็แม่ จะดีจะชั่วยังไงนะ คุณลงไม้ลงมือกับท่านไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ฉะนั้นพระอาจารย์อยากจะบอกว่าการศึกษาของเราทุกวันนี้ต้องเติมเรื่องนี้หรอก
ครับ
เด็กของเรามีความรู้เยอะมาก
ครับ
แต่พระอาจารย์อยากจะบอกว่า รู้สารพัดรู้ถ้าไม่รู้จักพระคุณพ่อพระคุณแม่ก็นับว่าเป็นความรู้ที่ว่างเปล่า
ครับ พระอาจารย์ครับก่อนที่เราจะไปถึง พุทธศาสนาสุภาษิตของ
อือ
วันนี้นะครับ อยากให้พระอาจารย์กล่าวถึงเรื่องของกรรม
อือ
กรรมในการ ฆ่าพ่อแม่สักนิดหนึ่งนะให้คุณผู้ชมทางบ้านรวมถึงน้องๆหนูๆที่อาจจะชมอยู่ได้เข้าใจนิดหนึ่งว่า ปิตุฆาตมาตุฆาตกรรมนั้นมันร้ายแรงขนาดไหนครับ
การฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยภาษาพระเรียกว่าอนันตริยกรรม อนันตริยกรรมแปลว่ากรรมหนัก ที่เวลาให้ผลแล้วเนี่ยจะไม่มีช่องว่างให้คุณได้พักผ่อนหายใจเลยทีเดียว พูดง่ายๆว่าถ้าตกนรกนะคือตก ตกกระทะทองแดงหม้อนี้นะ
ครับครับ
เสร็จจากหม้อนี้ปุ๊บวิบมาหม้อนี้เลยนะ คือไม่มีช่องว่างเลย
ไม่มีออกไปพักผ่อนอะไร
คือคุณไม่ได้ออกเลย นะไม่ใช่ว่าเอ้า มาลงกระทะทองแดงหม้อนี้เสร็จแล้วเบรกสามสิบนาทีพักสามสิบนาทีนะลูกเออเดี๋ยวไปฝั่งนี้ใหม่
ฮะ ไม่มี
ไปปีนต้นงิ้วไม่มี
ครับ
ไม่มีช่องว่างระหว่างกลางอนันตริยะนี่แปลว่าไม่มีช่องว่างไม่มี
ครับ
ระหว่างกลางเลย คุณจะได้รับทันทรมานชนิดที่ว่ายังไม่ต้องตาย ในปัจจุบันนี้ใครก็ตามที่ทำร้ายพ่อทำร้ายแม่นั้น
ครับ
ถามหน่อยมีใครมีความสุข
ไม่เจริญแน่
ไม่เจริญไม่มีความสุขที่ไหนจะรับไปทำงาน ทางของคุณคือเดินเข้าสู่ประตูเรือนจำเท่านั้นเอง
อืม
แล้วเรื่องที่จะคิดออกมาเป็นคนปกติเลิกคิด นี่คือกรรมในชีวิตนี้นะ
ครับ
ทีนี้ <coughs> กรรมในชีวิตหน้าเนี่ย พุทธองค์ก็บอกไว้ว่า กรรมหนักคืออนันตริยกรรมเนี่ยนะมีห้าข้อ มาตุฆาตฆ่าแม่
ครับ
ปิตุฆาตฆ่าพ่อ
ครับ
นี่เขาเขาทำทั้งสองใช่ไหมลูก
ครับ
อ่าเห็นไหม
ฮะ
เข้าทั้งหนึ่งทั้งสอง
ครับ
สามเนี่ยอรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์
ครับ
สี่โลหิตุปบาททำร้ายพระพุทธเจ้าจนห่อพระโลหิต
ครับ ครับ
ห้าสังฆเภทยุพระสงฆ์ให้แตกสามัคคี อันนี้สำคัญนะ
ครับ
ฉะนั้นระวังให้ดีนะใครใครไปวัดแล้วยุให้รำตำให้รั่วพระท่านแตกสามัคคีทั้งวัดน่ะ อยู่ในระดับเดียวกับฆ่าพ่อฆ่าแม่เลยนะ เห็นไหม
อืม
ฉะนั้นหนึ่งถึงห้าเนี่ยใครก็ตามทำไปแล้วจะได้รับกรรมหนักหนาสาหัส ต่อให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า
ก็
ฟังเทศจากพระองค์ เฉพาะพระพัก
ครับ
เฉพาะพระพักของพระพุทธเจ้า
ครับ
คือนั่งต่อหน้าเลย
ครับ
ไม่มีสิทธิ์บรรลุธรรม
ยังไงก็ไม่มี
ไม่มีเลยลูกเต็มที่นะ
ถ้าเราทำอนันตริยกรรมแล้ว
ใช่ถ้าคุณทำอนันตริยกรรมพระพุทธองค์มานั่งเทศให้คุณฟังนะเต็มที่คุณแค่เกิดศรัทธาเท่านั้นแต่คุณไม่สามารถเป็นพระอริยบุคคลไม่ว่าจะโสดาบัน
ครับ
สกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์คุณไม่มีสิทธิ์ถึงมรรคผลนิพพาน พูดอย่างตรงไปตรงมาฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยในชีวิตนี้ห้ามมรรคผลนิพพาน
อืม
อ่ะยกตัวอย่างเลย
อืม ครับ
สมัยพุทธกาลพระเจ้าอชาตศัตรู
ครับ
ปลงพระชนพระราชบิดา
ครับ
แล้วพระราชมารดาตรอมพระทัยเสด็จที่วงคต
ครับ
ก็เท่ากับฆ่าพ่อฆ่าแม่เลย
ครับ
ต่อมาพระองค์กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทีเดียว
อืม
หมอชีวกพาไปเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อขอขมา
ครับ
พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรด บริษัทบริวารบรรลุธรรม
อืม
แต่ตัวของพระเจ้าอชาตศัตรูนั้น เต็มที่แค่สมาทานศีล ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง แล้วกลับไปเท่านั้นเอง คิดดูนะว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเองปกติมีพระที่ไหน
ฮะ
เคยเห็นพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมแล้วไม่มีคนบรรลุธรรมไหม คือไม่มีเลยลูก
มัน ไม่มี
แต่
แต่ถ้าคุณทำตรงนี้
ถ้าคุณทำตรงนี้หมดเลย ฉะนั้นพระเจ้าอชาตศัตรูนี่ไม่เพียงแต่หมดสิทธิ์บรรลุมรรคผลนิพพาน
ครับ ครับ
เท่านั้นนะลูก
ครับ
ต่อมาปรากฏว่าโอรสของพระองค์
ครับ
มาศึกษาชีวประวัติของพระองค์ก็เห็นว่าโอ้โหพ่อเรา
อืม
พ่อเราทำไมโหดหินทมิฬชาติอย่างนี้
อืม
นี่ได้บัลลังก์มานี่คือฆ่าพ่อตัวเองนะ
ครับ
ปรากฏว่าพระโอรสรับไม่ได้ฆ่าพ่ออีก
มันก็ไม่มีวันจบสิ้น <chuckles> ไปเรื่อยๆครับ
รู้ไหมลูก ลูกฆ่าพ่อ
ฮะ
นะ หลาน
ก็
ฆ่าใคร
ก็ฆ่าพ่อตัวเองครับ <unintelligible>
ฆ่าพ่อตัวเอง แล้วตระกูลเนี้ย นะปู่ย่าตายายลูกหลานฆ่ากันห้าชั่วคน
ครับ
กลายเป็นราชวงศ์ปิตุฆาต ประชาชนพลเมืองไม่มีความสุขเลยห้ากันมาในราชวงศ์นี้ห้าฆ่ากันมานะกษัตริย์ห้าองค์
โอ้โฮ
ฆ่ากันเป็นทอดๆสุดท้ายอำมาตย์คนหนึ่งบอกว่านี่มันราชวงศ์บาปอะ
ครับ
ราชวงศ์ปิตุฆาต
ครับ
เราและประชาชนทนไม่ได้
ครับ
ลุกฮือขึ้นมาเข่นฆ่าราชวงศ์นี้ซ้ำราบเป็นหน้ากลอง สถาปนาราชวงศ์ใหม่แทน ลูกเห็นหรือยัง
อืม
ไม่ใช่แค่ครอบครัวหนึ่งที่ล่มสลาย หนึ่งราชวงศ์ล่มสลายไปเลย
มัน ครับ
ทั้งทั้งที่ต้นราชวงศ์ดีมากเป็นถึงพระโสดาบัน
ครับ
แต่พอโอรสไม่ดี
อืม
ราชวงศ์ล่มสลาย นี่คือกรรมหนักเลยลูก
ครับ จะเห็นได้แล้วนะฮะว่าอนันตริยกรรม
เห็นไหม ใช่
นะครับ ถ้าคุณทำไปแล้ว จบสิ้นแน่นอนชีวิตนี้
รับกรรมแบบไม่มีเว้นวรรค
<laughs> ไม่มี
นี่แปลตรงตัวเลยนะ
รับกรรมแบบไม่มีเว้นวรรคครับ
รับกรรมแบบไม่มีเว้นวรรค ไม่มีช่องว่างให้ได้หายใจหายคอทันทีที่ลงมือทำ
ครับ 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 พระ พระอาจารย์ครับ ถ้าอย่างนี้สุดท้าย พระอาจารย์จะมีคำแนะนำหรือว่ามี มีสิ่งใดที่ ที่จะให้ประชาชนนะฮะ ให้ฝักใฝ่ธรรมะได้ หรือว่าจะต้องทำอย่างไรกับ กับการที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะฮะ
พระอาจารย์ก็อยากจะบอกว่าเราต้องกลับมาหาธรรมะ
ครับ
ของทุกๆศาสนาเลย
ครับ
นะ การศึกษาทุกวันนี้ได้ได้ได้ เหมือนกับว่าการศาสนาไปไว้ชายขอบ
ครับ
แล้วมาเน้นพุทธิศึกษาหรือพุทธิปัญญาเป็นหลักเน้นแต่สมอง
ครับ
ทอดทิ้งหัวจิตหัวใจหมดเลย
ครับ
เห็นไหมฉะนั้นอยากจะให้ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องในวงการศึกษา
ครับ
เติมคุณธรรมเข้าไปให้มากๆแต่อย่าเชยก็แล้วกัน
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าต้องมาสวดมนต์หน้าเสาธงกันทุกเช้าไม่จำเป็น
ครับ ครับ
จะบูรณาการอย่างเดิมก็ได้แต่ทำยังไงให้เด็กศึกษาธรรมะโดยที่เขาไม่เขาไม่รู้สึกว่าถูกยัดเยียดหรือหรือน่าเบื่อนี่ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองฝากคุณพ่อคุณแม่
ครับ ครับ ครับ
เวลาเลี้ยงลูก อย่ามัวแต่เลี้ยงลูกด้วยเงินอย่ามัวแต่เลี้ยงลูกด้วยวัตถุ
ครับ
ไม่ใช่ว่าลูกต้องการเงินก็จัดให้ลูกต้องการวัตถุก็จัดให้ลืมไปว่ามนุษย์นะ ไม่ใช่สัตว์ที่ต้องถูกเลี้ยงด้วยเงินเท่านั้น
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ต้องป้อนคุณธรรมศีลธรรมให้เขา
ฮะ
คุณพ่อคุณแม่ต้องบอกเขาว่าชีวิตนี้สำคัญแค่ไหน แล้วลูกๆหลานๆได้ชีวิตนั้นมาจากใคร
ครับ
จากพ่อจากแม่ พระอาจารย์อยากจะพูดอย่างนี้ <coughs> ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ต้องสอนลูกให้รู้จักพระคุณพ่อรู้จักพระคุณแม่
ครับ
ตั้งแต่ยังเล็กๆเลยถ้าเขาไม่รู้ว่าพ่อแม่มีพระคุณแค่ไหนโตขึ้นมาถ้าไม่ทันอกไม่ทันใจเดี๋ยวเขาก็ทำปิตุฆาต นะฆ่าพ่อมาตุฆาตฆ่าแม่ฉะนั้นในสถาบันครอบครัวถ้าเราอยากได้ลูกดีๆนะ อย่ามัวฝากความหวังไว้กับครูที่โรงเรียนเท่านั้น อย่ามัวฝากความหวังไว้กับสถาบันกวดวิชาเท่านั้น และอย่ามัวฝากความหวังไว้กับ บริษัทบริวารที่บ้านเท่านั้น บางคู่บางคนพ่อแม่เป็นคนมีการศึกษาแต่ให้ลูกอยู่กับคนใช้ทั้งคืนทั้งวัน
ครับ
ขณะเดียวกันกลับคาดหวังว่าจะให้ลูกเป็นคนเก่งเหมือนตัวเอง
ครับ
จะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อคุณไม่ได้เลี้ยงเขาเลย
ครับ
นี่ฉะนั้นฝากคุณพ่อคุณแม่หน่อยว่า กรุณากล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูลูกให้ใกล้ชิดนิดหนึ่ง
ครับ
แล้วเอาธรรมะใส่เข้าไปในเนื้อในตัวในจิตในใจลูกให้เยอะๆ
ครับ
นะ
แล้วสุดท้ายครับ บัณฑิตย่อมฝึกตน นี่คือพุทธศาสน
เจริญพร
สุภาษิต
ก็เชื่อมโยงกับเรื่องนี้พอดีโลก
สำหรับวันนี้มันจะเชื่อมยังไง
คือปัญหาของเด็กของเราง่ายๆเลยถ้ามองผ่านธรรมะเด็กเหล่านี้ยังไม่ได้รับการฝึกนะ
ครับ
คือเกิดมาพร้อมกับสัญชาตญาณโลภโกรธหลงยังไงก็ตามก็ยังถูกสัญชาตญาณโลภโกรธหลงนั้นครอบงำอยู่
ครับ
ฉะนั้นเราต้องฝึกเด็กเหล่านี้ด้วยธรรมะด้วยการศึกษาด้วยศีลธรรม ให้การศึกษาทั้งหัวสมองแล้วก็หัวใจนั้นสอดคล้องต้องกัน
ครับ ครับ
ให้เขาเก่ง และให้เขาดี นะถ้าเก่งมาคู่กับดีเมื่อไหร่เมื่อนั้นแล้วเขาจะกลายเป็นยอดคนเหมือนกับที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไงโลก
ครับ ครับ
อัตตานัง ธรรมยันติปันดิตา
ครับ
บัณฑิตย่อมฝึกตนเพราะเมื่อฝึกตนแล้วเขาจะกลายเป็นยอดคนในหมู่มนุษย์และเทวดา
ครับ ขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆนะครับกับนมัสการลานะครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือทันโลกทันธรรมในวันนี้นะครับช่องทางการรับชมครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป สิบนาฬิกานะครับก็คุณผู้ชมสามารถรับชมได้นะครับทางช่อง True Vision แปด และระบบ เอช ดี นะครับช่อง สามสามสาม นะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ